สวัสดีครับ ผมนาย Saracha ลีเกษม อยู่คณะสถาปัตยกรรม สาขาออกแบบภายใน ความรู้สึกที่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ศิลป์และสถาปัตยกรรมครับ ก็รู้สึกดีครับ สนุกดีครับ ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของประวัติศาสตร์ยุคนู้นยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ผมมีความรู้มากขึ้นครับ งานที่อาจารย์มอบหมายก็จะเป็นให้ค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุคนู้นยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นำมาทำเป็นผลงานลงในกระดาษครับ ก็ได้ฝึกการจัดวางหน้ากระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกดีครับ แล้วงานต่อไปที่อาจารย์มอบหมายมาก็คือการทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับ คือช่วงแรกๆผมก็ไม่ค่อยถนัดงานพวกนี้เพราะว่าตัดต่ออะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยเป็น แต่ว่าพอได้ลองทำดูก็สนุกดีครับ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ ก็สนุกดีครับ เรียนวิชานี้ ผมรู้สึกได้อะไรกับวิชานี้มากเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ